ไปกดข้ามเนาะ
พี่น้องเบิ่งหัวใหญ่
ต้นยูคาจังซี่แหละ
เร็ว
เอาขึ้น เอา
เดี๋ยว เอาก่อน เอาก่อน
เอาขึ้น
เร็วๆ เอฟซีลุ้นนำอยู่นี่ เอาหัวใหญ่ก่อนน่ะนะ เอ้ย พี่น้องเบิ่ง เอ้ย
เอาจนพูน
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ครึ่งกิโล
บ่ทันขึ้น
เอ้ย โอ้ มันสองหัว
โอ้
ป๊าด
เย็นเนาะยาย
ครึ่งกิโลยังวะ
ป๊าด สองหัวอยู่ซ้อนกันแม่ หันมาทางนี้ หันมาทางนี้
ช่วยพุ่น
หันมาทางนี้ เออ หมด สองหัวซ้อนกัน
คู่นี่นั่น
เออ เบิ่งในคู่ค่ะ ป๊าด มันแซงแม่แดง ส่งทั่วไทยค่ะ
กิโลละ 100 ใช่ไหม กิโลละ 100 ใช่ไหม
เออ ส่งทั่วไทย ส่งทั่วไทย เออ
แค่น้อยๆ น้อยๆ เนาะ นี่เด้อหัวนี่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบพ้อกัน อยู่ป่ามันค่ะ ป่ามันแซงแม่ยายแดงเด้อค่ะพี่น้อง นวลมาทำอะไรคะ หืม หืม มาเบิ่งแม่ยายแดงขุดมันแซงกันค่ะพี่น้อง วันนี้ส่งทั่วไทยค่ะ มื้อนี้มีออเดอร์ 20 โลเด้อค่ะ นี่เบิ่ง นี่เบิ่งค่ะ ตอนนี้มีแต่ไซส์แบบจังซี่เด้อพี่น้อง เห็นบ่ ใหญ่ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ ส่งทั่วไทยนะคะ มันแซงค่ะ มันแซง ที่จริงมันก็เป็นมันแซงป่านั่นแหละค่ะ แต่ว่า
เบิ่ง อยู่ไทย เบิ่งเชี่ยมันให้เขาเบิ่งเลยตัวนี้คน
เขาก็เอามาปลูกอยู่บ้านเนาะ แต่รสชาติก็คือเก่าค่ะ แซ่บหอม แต่ละพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะ บ้านเฮาเอิ้นมันแซง เนี่ย บางบ้านเพิ่นเอิ้นมันนกบ่ แต่บ่แม่นมันอ่อนเด้อค่ะ มันคนละอย่าง นี่มันแซงค่ะ โอ้ย นวลทำอะไรลูก
เบิ่งเชี่ยมันนี่ ให้เขาถ่ายให้เขาเบิ่งเชี่ยนำนี่
เพิ่นภูมิใจนำเสนอค่ะ ภูมิใจนำเสนอค่ะ
เชี่ยมัน
นวลเสียมถืกหัวเด้อลูกเอ้ย
ออก ออก
หนูขยับไปหยังลูก
อิ๋ว อุ๊บ ว่าสิถามผู้ใดเอาขี้เลื่อยอยู่สิ
บ่
ผู้ใดเอา
บ่ฮู้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันแซง
นี่ลงสองหัว
ไป
ออก มันสิถืกเสียมกูนั่น
หมากับพ่อหมา นวล
ออก มันสิถืกเสียมกู ค่อยเคลียร์เอานี่หัวมัน
นวล โอ้ยเนาะ ลูกเอ้ยลูก ใครลูก เพิ่นเห็นพ่อเพิ่น
ไป
อีนวล
เอาลูก
เพิ่นได้ยินเสียงรถเขา ออกมาลูก ออกมา นวลเอ้ยนวล มาหาแม่มา มาลูกมา
หน่อยบ่เอาตัวนี้ ลงหลายหัวอยู่ กลน
20 โลขุดจนตาเหลือก
โอ้ มันหัวนี่
นี่ค่ะ อีก ย่อมนี่ ย่อมนี่บ่ทันได้ขุดค่ะ มันแซง บรรยากาศ เย็นสบาย ออกมาทง เย็นค่ะ สดชื่น ใช่ไหมลูก เอา หนูสิออกยังไง โอ้ย มันนี่มา มานั่งนี่แล้วลูกเร็ว อ่ะ มาดูแม่ใหญ่แดงขุดมันแซงต่อ โอ้ย น้ำกระจับ น้ำกระจับปากหัว
ครับ โอ้โห
หุย ไข่ลูกไข่ หุย ไข่ เนี่ย อย่าบังกล่องแม่ โอ้ยเนาะ เฮ้ย ไข่ ไข่ เฮ้ย ไข่ โอ้ยเนาะ สับอีกแล้ว ให้บังต้นไม้ เอา เปิด
สับเอาลง
ใส่ปลาเถอะ
ปล่อย เออ ไม่ได้ปลากุ้ม มันบ่ได้ มันขึ้นมาเยอะอยู่ซั่นเนาะ
เหลืออีกจักปลาบัดนี้
เหลืออีกสอง
อู้ ปลาซาเดนี่
ปลากุ้มนี่
ปลาคือหลายแท้
ไข่
เหลือ
ไปตกปลา
อยู่เลี้ยวพวกนี้เบิ่งอยู่ละ
ปลายกยกขึ้นให้ท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่ง เครือมัน
บ่ทันเบิด หัวหน่อยบ่เอา หัวหน่อยทั้งไม้ทั้งไม้เบิดนี่ เดี๋ยวเอาหัวหน่อย
ใผอยากได้มันแซงก็ติดต่อได้ค่ะ เจ้าของสวน เอาโฆษณาเบิ่ง โฆษณาเบิ่ง เจ้าของสวน
โฆษณาแล้ว
แน่ เอา ให้พี่น้องค่ะ พี่น้องสนใจติดต่อมาที่ เอา
บ่ฮู้เอา
นะ <laughs> จำหน่ายหยังแน่นี่ หัวมันแซง
หัวมันแซงก็มันอ่อน
มันอ่อนก็มีค่ะ
อ่อนก็หลาย
เออ ส่งทั่วไทย มันอ่อนก็มี เบี้ยมันแซงก็มีขายค่ะ เพิ่นว่า ส่งทั่วไทย
จับเอาถิ่มเลย
นี่ลักษณะ อันมันแซงมันเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง
ใบมัน
นี่ใบมันสิเป็นจังซี่ค่ะ เห็นบ่ ยาวๆ มันสิมีดอกนำค่ะ เดี๋ยว บ่เห็นดอก ใบมันสิคล้ายใบตดหมาเนาะ บ้านเฮาเอิ้นใบตดหมา แต่บ่มีกลิ่นเด้อค่ะนี่ ยาวๆ ลี่ๆ จังซี่ นี่แหละค่ะ มันแซง บ้านข่อยเอิ้นมันแซง มันนก เพิ่นว่า แต่ละพื้นที่
ลงมาหา
บ่
เยี่ยมมากกับมึง
เธอไปเบิ่งเบิ่ง เธอไปเบิ่งในคู่เบิ่ง
แข่ง
โล70ว่าซั่นอยากหัวแห้ง
เขาได้กับใครไปบ้านให้เรากินไปคนเฒ่า
ที่แต่ผู้เฒ่า
ให้เรากินไป
ถูกอย่างก็ให้ฟรี
โอ้
เออผู้ใดไปเห็นกับเออโลละ70ว่าซั่น
คนมันหางหน่อยหัวจังหางแนวเอาแนวหัวม่อนแนวบ่แม่นแนวหัวยาว
โอ้ได้สำนี อันนี้20หน่วย
เออ
ปนกันไป
เออ
บ่แม่น20หน่วยนี่คือว่าอัน20ถุงถุงละหน่วยแต่ของ
หัวกับหัวเนาะสิมันหัวอิหยังหำ
หัว แล้วหมูขลอเกลียไปก็ได้หวะ
คนรอก็มีแต่ซ้ำนี่แหละบ่มีน้อยดอก
เราอยากเราขุดให้ลูกค้าบ่ได้เราไปบอกยายสาวอีกเลยให้ซอย
เออคน20กิโลเนาะ
โอ้หลายดิ
มันก็คนหลายอยู่แต่ว่ามันยังหลายอยู่ดอกมันน่ะ
มีหลายสวนค่ะบ่ทันได้กล
เออ
สู้ตาย
บ่แม่นใหญ่กว่า
คนแห้งบ่ได้มันอันนั้นใหญ่กระทั่งมันให้เรากินไปคนเฒ่า
<laughs> พุ่นแล้ว
โอ้ได้
เจ้าของสวนดีใจแฮงพี่น้อง
เต็มเหมือนกูนี่ก็บ่แม่นแค่20นี่วะ
สัน FC จากช่องนี้มาสันเราบอกว่าสันผู้ใดเบิ่งคลิป YouTube เราเราก็มาสวนมันแซงของเราเราให้กินฟรีเลยเราวะแม่นบ่ให้กินฟรีเลยเราวะ
ฮะเออบ่ทันได้ก้น
ไผเป็น FC มันยายแดงนี่ค่ะ
หมู่นั้นบ่ทันได้
มันแซง
ก้นตกนั่นแหละก้นน้อยๆหัวงามคือกันจังซี่ว่ะปลูกปีนี้เอง
พุ่นนะอยู่สวนพุ่นนะ
เออนั่นแม่หมองพ่นนั่นแม่
เออ
ปลูกปีกายนี่เองกูไปเอามาปลูกบางละลาน
ฮะ20โลแล้วมีออเดอร์เพิ่มอีก
อันนี้ออเดอร์เพิ่มเดี๋ยวก็สิบอก
เออ บอกมาเลย พร้อมลุย <laughs> ตอนนี้มันก็สิขุดง่ายอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่า
มันบ่ทันแห้งแห้ง
ดินบ่ทันแห้ง
มันดินแห้งๆก็ขุดยาก
ดินแห้งขุดยากขุดช่วงปีใหม่เนาะ ปีใหม่มกราเนี่ย โอ้โหขุดแบบตาเหลือกเลย
ดินแกน
ถ้าที่ตรงเนี้ย เพราะว่ามันบ่ได้มันอยู่ใกล้น้ำอยู่ค่ะ แต่มันบ่ได้หดเนาะ
เป็นดินเหนียว
มันก็สิเฮ็ดให้เฮาขุดยากดินเหนียวนำ
คนมันสิหัวดี
อันนี้ก็แม่นเป็น10บาทแล้ว
นั่นนะ อันนั้นก็เกือบ10อยู่นั่นในคุน่ะเพราะว่ามันหัวใหญ่
เฮียสาวซอยดิ
เออพุ่น
เรามาเห็นก็เลยเราถามก็เลยบอกเรานี่สูตรนี้วะนี่
ธุรกิจของบ้านเฮาค่ะพี่น้องนี่ละ
ขายซอยกัน
เออ
ธุรกิจในเครือ
เออ
ได้ เขากินจนราคาหนีบ่อึดดอก
อันนี้มันบ่แม่นมัน ถ้าแม่นมันอันนั้นถืกว่า มันอ่อน มันอ่อนเขาขายแบบราคานี้ มันอ่อน
มันอ่อนก็ถืกแล้ว อยู่ประมาณโลละ 50 เองแม่นบ่
มันอ่อนนะ 30 40 เนี่ยมันอ่อน เขาบ่ขายแพงหรอก มันอ่อน มันบ่คือมันแซง มันกลนง่าย มันอยู่ในเหงามันเลย
อันนี้คือเคลียร์ฮากมัน
อันนี้มันอยู่ในเขี้ย อยู่ในติ่งมันนี่มันกลนยาก ต้องสับอีก ต้องคอยเคลียร์
ขุดจักมื้อเนาะสิแล้วแล้วอะพี่น้อง <laughs> 20 โลนี่
นี่ขุดมื้ออื่นก่อน มื้อแลงก็แล้วแล้วค่ะแม่น
มื้อแลงก็แล้ว พรุ่งนี้พร้อมส่ง ล้างท้องรอ
เขาคอนเฟิร์มมาแล้ว แซ่บคักแซ่บแน่
ที่เขาว่าน่ะ โอ้
ก็สั่งก็โทรบ่สั่น
<laughs> สั่ง
สั่งเพิ่มมาสามเที่ย
ตอนแรกจักโล ตอนแรกเอาไปสองบ่
สี่
รอบแรกสี่ วันนี้แปดเนาะ
เออ
เออ แปด ต่อมื้อนี้ 20 <laughs> การันตีนะคะ ลูกค้าการันตีมากค่ะ เหนียวหนึบ หอม หอมบ่แพ้มันห้ามที่ปลูกในป่าค่ะนี่
มันมีแต่รุ่นนี้นะมัน
เนี่ย ใบเหลืองๆแบบนี้คือเพิ่นสิแก่จัดพี่น้อง
คือตัวใหญ่ๆเลย
แก่แล้ว
ตัวหัวหน่อง
พร้อมขุด
ซ้ำนี่ก็ร้อยจันได้ค่ะ มีคนงานขายอันนี้ให้คนเฒ่ากินซื่อๆ
เป็นร้อยเลย เพิ่นว่าเพิ่นรวมตัวกันว่าผู้เฒ่าอยู่ผู้ละโล 2 โล 3 โล อยากกินเนี่ย อยากกินแห้งว่าซั่น เด้อ ตะลอยซิมนำเกี่ยวตัวก้อนน่ะ พากันอยากตัว
ขุดไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ เบิ่งพี่น้องมีแต่หัวงาม เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ มันแซงมาใหญ่แดง อ้าว ขุดต่อไป เดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี FC นะเร็ว
สวัสดีค่ะ
เจ้าของสวน <laughs> หันหน้ามาให้ FC เหมือนกัน สวัสดีค่ะ แล้วสิจบคลิปแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ พบพ้อกันในคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมาชมสวนมันแซงแม่ยายแดงก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ให้กินฟรีพร้อม สันมาฮอดสวน สวัสดีค่ะ
ปีหน้าสิบ่ได้ขยาย